งอเข่า เหยียดเข่า งอเข่า ปกติข้อสะบ้าคนเราเนี่ยนะมันจะขึ้นไปตรงๆไหนลองเหยียดเข่าเนี่ยหมายความว่าสะบ้ามันหลุดออกนอกตลอดเวลาอันเนี้ยโอกาสที่พอเวลาไปวิ่งเนี่ยนะแล้วถ้ามันมีการกระตุกของกล้ามเนื้ออย่างแรงมันจะหลุดปรึ๊ดออกไปแล้วคาเลย จนเราต้องดันกลับเข้ามานะอันเนี้ยสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าข้อสะบ้าตกร่องหรือข้อสะบ้าเนี่ยมีการขยับที่ผิดปกติ แบบนี้เนี่ย แนะนำให้พยายามออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนี้เดี๋ยวลองเหยียดสิฮะถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้มันดีเนี่ยมันจะดึงกลับเข้าในอย่างนี้ แล้วจะทำให้ เราไม่มีการหลุดเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เห็นไหมมันแห้งเลยเราต้องไปออกกำลังกายกล้ามนี้ให้แข็งแรงก่อนถ้าออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วยังไม่ดีอีกยังหลุดอีกเราค่อยตัดสินใจไปเอาเส้นเอ็นตรงนี้นะแล้วมาผูกตรงนี้ดึงกลับเข้าที่ หรืออีกอันนึงก็คือตัดกระดูกตรงนี้เลื่อนมาเลยทั้งอันทำให้มันตรงอาการเลื่อนเหมือนจะหลุดแล้วรู้สึกเสียวๆก็จะดีขึ้น